ห้า DR หุ้นจีนใหม่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ mindset ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ เดือนนี้ก็นับเป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับ ที่ตลาด DR มีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ ล่าสุดก็มีธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่นำหุ้นจีน ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ มาให้เราได้ซื้อขาย DR กันอีกถึง ห้า ตัวนะครับ โดยเริ่มซื้อขายกันเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ
Wow.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักเบื้องต้นกันนะครับ ว่าใน ห้า ตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างและแต่ละตัวมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ มีความน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ห้า ตัวที่ว่านี้นะครับ ก็คือมี Pop Mart นะครับ jd.com meituan นะครับ trip.com nongfu Spring นะครับ บางทีอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาจีนนะครับ ก็พยายามสะกดเอาจากภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวแอดจะเข้าไปดูรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพรีวิวกันคร่าวๆนะครับว่า ห้า ตัวใหม่ที่เข้ามานี้นะครับ มีลักษณะพิเศษอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ Pop Mart นะครับ Pop Mart International Group นะครับดำเนินธุรกิจหลักเกี่ยวกับของเล่นป๊อปนะครับ โดยเน้นการสร้างสรรค์ทรัพย์สินทางปัญญา และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับ เช่นกล่องปริศนาที่ลูกค้าต้องเปิดเพื่อค้นพบของเล่นด้านในนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากล่องสุ่มนะครับ ซึ่งช่วยดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความตื่นเต้นและการสะสมนะครับ โดย Pop Mart เองมีตัวการ์ตูนที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทอยู่หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Molly Dimoo The Monster นะครับ หรือว่า Labubu ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เรารู้จักกันนะครับ Pop Mart มีร้านค้าปลีกมากกว่า ห้าร้อย ร้านค้านะครับ ใน สามสิบ ประเทศ และมีตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า RoboShop นะครับ มีอีกมากกว่า สองพันสามร้อย ตู้นะครับ รวมถึงขยายสาขาไปยังต่างประเทศ เช่น ลอนดอน ปารีส อัมสเตอร์ดัม มิลาน นะครับ นอกจากนี้ยังให้บริการเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต บริหารสวนสนุกที่ชื่อว่า Popland นะครับ ที่เปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ผ่านมา และยังมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ ให้เข้าไปท่องเที่ยวและไปซื้อสินค้าได้นะครับ Pop Mart มีการขยายการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ โดยรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศ และมีการขยายรายการผลิตใหม่ๆนะครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า กลุ่มเป้าหมายนะครับ คือกลุ่มมิเลเนียลและกลุ่ม Gen Z นะครับ ซึ่งชื่นชอบของเล่นสะสมและความตื่นเต้นจากการเปิดกล่องปริศนาหรือกล่องสุ่มนะครับ Pop Mart นี้ก่อตั้งในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มี Market Cap อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง พันล้านบาทนะครับ ตรงนี้แอดแปลงจากดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ มาเป็นไทยบาทนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง พันล้านบาทนะครับ หรือคิดง่ายๆก็คือ ห้าแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะครับ Market Cap ของ Pop Mart นะครับ ตัวต่อไปนะครับ jd.com นะครับ jd.com นะครับ เป็นบริษัทค้าปลีกออนไลน์ชั้นนำของจีน ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ มีสำนักงานใหญ่ในปักกิ่ง เป็นที่รู้จักในฐานะผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซเช่นกันนะครับ โดยเน้นธุรกิจ บี ทู ซี หรือว่า Business to Consumer นะครับ และมีส่วนแบ่งการตลาดสูงในจีน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Alibaba นะครับ jd.com ดำเนินงานหลักผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อ เจ ดี Mall นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มค้าปลีกออนไลน์ที่ให้บริการสินค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ สินค้าซูเปอร์มาร์เก็ต บริการในชีวิตประจำวัน สินค้ารถยนต์ และรวมถึงแฟชั่นและสินค้าหรูหรานะครับ นอกจากนี้บริษัท jd.com นะครับ ยังมีแพลตฟอร์มที่ชื่อ เจ ดี Worldwide นะครับ สำหรับการค้าข้ามพรมแดน ซึ่งช่วยให้แบรนด์ต่างชาติสามารถขายสินค้าตรงไปยังผู้บริโภคชาวจีนได้ โดยไม่ต้องมีสำนักงานในจีนนะครับ นอกจากนี้นะครับ jd.com ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงค้าปลีกออนไลน์นะครับ แต่ยังขยายไปยังสินค้าอื่นๆนะครับ เช่น เจ ดี Health ให้บริการด้านสุขภาพดิจิทัลนะครับ เช่น การขายยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดย ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ระดมทุนได้ สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากนี้ยังมี เจ ดี Technology นะครับ พัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ Cloud Computing และระบบอัจฉริยะสำหรับห่วงโซ่อุปทานนะครับ เช่น Chat Reno Large Language Model นะครับ และยังมี Seven Fresh นะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบ Omnichannel ที่เปิดตัวในเดือนมกราคม สองพันสิบแปด นะครับ มี เจ ดี Now นะครับ บริการส่งสินค้าแบบด่วน เก้า นาที จาก เก้าแสน ร้านค้าใน สองพันสามร้อย สถานที่ทั่วจีนนะครับ เปิดตัวในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้นะครับ jd.com นะครับ ลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี สูงถึง เจ็ดสิบห้า พันล้านหยวนนะครับ หรือประมาณ สิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและบริการให้ทันสมัยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ jd.com มีมูลค่า Market Cap นะครับอยู่ที่ สองพันสี่สิบสาม พันล้านบาทนะครับ หรือว่า สองล้านสี่หมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ meituan นะครับ ไม่แน่ใจว่าสะกดถูกหรือเปล่านะครับ meituan meituan นะครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีและอีคอมเมิร์ซอีกเจ้าหนึ่งนะครับของจีนนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ นะครับ โดยหวังซิงนะครับ ในกรุงปักกิ่ง บริษัทนี้เป็นที่รู้จักในฐานะแพลตฟอร์มที่ให้บริการท้องถิ่นนะครับ เช่นการจัดส่งสินค้าแบบ on demand นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการส่งอาหาร ซึ่งเป็นแกนหลักของรายได้และการเติบโตนะครับ meituan นะครับดำเนินธุรกิจหลากหลาย โดยเน้นที่การเชื่อมต่อผู้บริโภคกับร้านค้าในท้องถิ่นนะครับ รวมถึงการส่งอาหารนะครับ เป็นบริการที่สร้างรายได้สูงสุดของบริษัท โดยมีส่วนแบ่งการตลาดกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในจีนนะครับ และมีการทำธุรกรรมส่งอาหารวันละ สามสิบแปดจุดเก้า ล้านครั้งนะครับ ในไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นอกจากนี้ยังมีการขายคูปองและส่วนลดกลุ่มนะครับ เริ่มต้นจากรูปแบบคล้ายคูปองของจีนนะครับ โดยให้ส่วนลดจากร้านค้าเมื่อมีผู้ซื้อถึงจำนวนขั้นต่ำนะครับ มีบริการค้าปลีกแบบ on demand นะครับ สำหรับการสั่งสินค้าด่วน เช่น ดอกไม้ ยา และของจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ โดยมีบริการในกว่า สองร้อย เมือง และปริมาณคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ มีบริการจองโรงแรมและท่องเที่ยวนะครับ ร่วมมือกับโรงแรมกว่า เก้าร้อย แห่ง และมีผู้ใช้งาน เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ มียอดจองห้องพักในประเทศ สามร้อยห้าสิบห้า ล้านคืนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมนะครับ นอกจากนี้ meituan นะครับ ยังมีบริการอื่นๆ รวมถึงการแชร์จักรยานผ่านโมบายนะครับ และการแชร์ e-bike การจัดส่งสินค้าที่ไม่ใช่อาหารนะครับ การให้สินเชื่อแก่ร้านค้าและระบบการจัดการร้านอาหารนะครับ ซึ่ง meituan นะครับ มี Market Cap อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ trip.com นะครับ trip.com เป็นบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำจากจีนนะครับ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ และมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของโลกนะครับ โดยมีสำนักงานใหญ่บริหารหลักที่สิงคโปร์นะครับ และมีสำนักงานบริหารที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ บริษัทนี้ให้บริการแบบครบวงจรนะครับ One Stop Travel Service Provider นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มหลักเช่น Ctrip Qunar trip.com และ Skyscanner นะครับ ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มมีบทบาทเฉพาะในการรองรับตลาดทั้งในและนอกประเทศจีนนะครับ หลักๆนะครับ trip.com ก็จะมีให้บริการการจองที่พักนะครับ มีที่พักให้เลือกกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแห่งทั่วโลกนะครับ เช่น โรงแรม รีสอร์ท บ้านพัก อพาร์ตเมนต์ เป็นต้นนะครับ มีบริการจองตั๋วเครื่องบิน ร่วมงานกับสายการบินกว่า หกร้อย สายนะครับ ครอบคลุมกว่า สามพันสี่ร้อย สนามบิน ในกว่า สองร้อยยี่สิบ ประเทศนะครับ มีให้บริการทัวร์แบบรวมนะครับ รวมถึงแพ็กเกจทัวร์และทัวร์ที่ปรับแต่งได้ตามความต้องการ โดยมีตัวเลือกการเดินทางเช่น เครื่องบิน เรือสำราญ รถบัส รถเช่า เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเสริมเช่น การประกันการเดินทาง การชดเชยเที่ยวบินล่าช้า อุบัติเหตุทางการบิน และการสูญหายของกระเป๋านะครับ และมีบริการสนับสนุนลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ trip.com นะครับ ให้บริการผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แอปพลิเคชันบนมือถือ เว็บไซต์หลากหลายภาษา ร้านค้าออฟไลน์ และศูนย์บริการลูกค้านะครับ ซึ่งรองรับ สามสิบ ภาษา และ สามสิบห้า สกุลเงินในบางแพลตฟอร์มนะครับ เช่น trip.com นะครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมีการดำเนินงานใน สามสิบเก้า ประเทศนะครับ โดยมีพนักงานกว่า สามหมื่นหกพัน คน ซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และสนับสนุนสถานที่ท่องเที่ยวกว่า ห้าแสนหกหมื่น แห่งทั่วโลกนะครับ บริษัทมีการจัดอันดับใน Forbes Global สองพัน นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งสะท้อนถึงขนาดและอิทธิพลในตลาดโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดจีน ซึ่งเป็นฐานหลักผ่านแพลตฟอร์ม Ctrip และ Qunar นะครับ และขยายไปยังต่างประเทศโดยใช้ผ่านแอป trip.com และ Skyscanner นะครับ ปัจจุบันนะครับก็ trip.com มี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันล้านบาทนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้าหกเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับ nongfu Spring เป็นบริษัทผลิตน้ำดื่มและเครื่องดื่มจากจีนนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนะครับ โดยก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ โดยซงชานซานนะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีนนะครับ บริษัทมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซีเจียงนะครับ และเป็นที่รู้จักในด้านผลิตภัณฑ์ที่เน้นความเป็นธรรมชาติและมีสุขภาพดีนะครับ nongfu Spring เริ่มต้นโดยการผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยใช้น้ำจากซีเจียง Thousand Lake นะครับ และกลายเป็นบริษัทมหาชนในปี สองพันหนึ่ง บริษัทมีการขยายผลิตภัณฑ์นะครับ เช่นน้ำดื่มบรรจุขวด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักนะครับ คิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีชาพร้อมดื่มนะครับ มีเครื่องดื่มสุขภาพ มีน้ำผลไม้และเครื่องดื่มอื่นๆนะครับ เช่นกาแฟและเครื่องดื่มโปรตีนจากพืชนะครับ nongfu สปริงนะครับ ไม่ใช้น้ำประปาและไม่เติมแร่ธาตุในน้ำดื่มนะครับ เพื่อรักษาคุณภาพตามปรัชญาธรรมชาติและมีสุขภาพดีนะครับ นอกจากนี้ nongfu สปริงมีแหล่งน้ำธรรมชาติคุณภาพสูงถึง สิบสอง แห่งทั่วประเทศจีนนะครับ ซึ่งช่วยรับประกันการจัดหาน้ำคุณภาพในระยะยาวได้นะครับ ในด้านของตำแหน่งการตลาดนะครับ nongfu สปริงเป็นผู้นำตลาดน้ำดื่มบรรจุขวดในจีน โดยมีส่วนแบ่งการตลาด ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลในปี สองพันสิบเก้า นะครับ และเป็นอันดับสองของโลกในหมวดน้ำดื่มบรรจุขวดนะครับ พัฒนาการล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ที่สำคัญนะครับ โดยซงชานชานนะครับ ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่าบริษัทจะหลีกเลี่ยงสงครามราคาเพื่อรักษาคุณภาพสินค้า และไม่ทำลายเศรษฐกิจจีนนะครับ นอกจากนี้คาดว่าเครื่องดื่มชาพร้อมดื่มจะเป็นตัวขับเคลื่อนของการเติบโตในปีนี้ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ชาและน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มสัดส่วนส่วนแบ่งการตลาดในหมวดนี้ได้นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ nongfu สปริงนะครับ มี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็น ห้า ตัวล่าสุดนะครับ DR จากจีนนะครับ ที่นำเข้ามาให้ซื้อขายกันได้นะครับ อันนี้แอดทำสรุปให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ของแต่ละตัวนะครับ ว่ามีมูลค่าเทียบกับหุ้นไทยนะครับ มีมูลค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้แอดก็นำมาเทียบกับ เอ ไอ เอส ก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นเห็นภาพนะครับ ความใหญ่ของแต่ละบริษัทนะครับ Pop Mart นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พันล้านบาทนะครับ jd.com นะครับ สองพันสี่สิบสี่ พันล้านบาท meituan นะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด พันล้านบาท trip.com หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด พันล้านบาท nongfu สปริงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า พันล้านบาทนะครับ และ เอ เอส ของไทยนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด พันล้านบาทนะครับ ก็จะเห็นเปรียบเทียบได้นะครับ ว่าบริษัทของจีนแต่ละตัวที่มาเป็น DR นี่นะครับ มีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับ เอ เอส ของเรานะครับ ให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ และทั้ง ห้า บริษัทนะครับ เมื่อเข้ามาเป็น DR นะครับ ก็จะมีชื่อย่อตามตารางนี้เลยนะครับ Pop Mart นะครับ ก็จะใช้ชื่อ Pop Mart แปดสิบ นะครับ jd.com ใช้ชื่อ JD แปดสิบ นะครับ meituan ใช้ meituan แปดสิบ นะครับ trip.com ใช้ tripcom แปดสิบ นะครับ nongfu ใช้ nongfu แปดสิบ นะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับที่จดทะเบียนก็มีมูลค่าที่คาดว่าจะเสนอขายนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยธนาคารกรุงไทยนะครับ ราคาเสนอขายครั้งแรกนะครับ Pop Mart ห้าจุดหนึ่งสอง บาทต่อ DR นะครับ jd.com เจ็ดจุดสี่แปด บาทต่อ DR นะครับ meituan แปดจุดศูนย์หก บาทต่อ DR นะครับ trip.com สองจุดสองห้า บาทต่อ DR นะครับ และ nongfu นะครับ หนึ่งจุดหกสี่ บาทต่อ DR นะครับ นี่เรามาดูราคาอ้างอิงนะครับ ล่าสุด ห้า ปีนะครับ ในกราฟนี้จะเป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับ กราฟ week นะครับ ห้า ปีล่าสุดของ Pop Mart นะครับ ตัวแรกเป็น Pop Mart ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ต่อเนื่องมาถึงตอนนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นช่วงเรียกว่าขาขึ้นนะครับ จาก หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ มาเป็น ห้าจุดแปดสี่ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลอ้างอิงนะครับ เพื่อนๆสามารถไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และเมื่อจดทะเบียนมาเป็น DR แล้วนะครับ ที่เริ่มซื้อขายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สิบ วันนะครับ ก็มี outstanding ไปแล้วประมาณ สิบเอ็ด ล้านหน่วยนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าตลาดก็ประมาณ หกสิบห้า ล้านบาทนะครับ สำหรับ Pop Mart นะครับ ตัวต่อมานะครับ jd.com นะครับ นี่ก็เป็นกราฟ ห้า ปีล่าสุดนะครับ กราฟรายสัปดาห์นะครับ ของ jd.com ปัจจุบันก็อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์แปด บาทนะครับ เมื่อจดทะเบียนมาเป็น DR แล้วนะครับ ก็ สิบ วันนะครับ ของการเริ่มซื้อขายนะครับ ก็จะมีมูลค่า outstanding นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้าน DR นะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ก็ประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะครับ สำหรับ jd.com meituan นะครับ นี่ก็เป็นกราฟ ห้า ปีล่าสุดนะครับ รายสัปดาห์ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ เมื่อจดทะเบียนนะครับ มาเป็น DR ก็จะมีการซื้อขาย outstanding ไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านหน่วยนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าตามตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ สำหรับ meituan ตัวที่สี่นะครับ trip.com นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ ห้า ปีล่าสุดนะครับ รายสัปดาห์นะครับ ก็ดูเหมือนน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ เมื่อจดทะเบียนมาเป็น DR นะครับ ก็มี outstanding ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหน่วยนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ nongfu Spring นะครับ กราฟ ห้า ปีล่าสุด ก็จากประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ มาต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ดูเหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นเพียงอ้างอิงนะครับ เมื่อมาจดทะเบียนเป็น DR นะครับ ก็มี outstanding ไปแล้วประมาณ สามสิบหก ล้านหน่วยนะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าหลักทรัพย์ก็ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ แอดทำมาให้ดูนะครับว่ามูลค่าหลักทรัพย์ในเซ็ตนะครับ หลังจากที่จดทะเบียนมาเป็น DR แล้วเริ่มซื้อขายกันเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็ประมาณ สิบ วันนะครับ Pop Mart ก็จะมีมูลค่านะครับ หกสิบห้า ล้านบาท jd.com นะครับ สองร้อยสอง ล้านบาท meituan นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท trip.com สองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท และ nongfu Spring นะครับ ห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็นที่ใช้เทียบดูได้คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับความสนใจของนักลงทุนไทยนะครับ ว่าชื่นชอบตัวไหนนะครับ และมีการซื้อถือครองตัวไหนไว้มากที่สุดนะครับ ก็สามารถใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้เบื้องต้นนะครับ ครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ เราก็มีข้อคิดการลงทุนมาฝากทุกครั้งนะครับ นักลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เซ็ตเทรด ดอท คอม นะครับ และธนาคารกรุงไทยนะครับ กรุงไทย ดอท คอม นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดโอกาสเรื่องราวที่น่าสนใจในการลงทุนใหม่ๆนะครับ ที่แอดจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะค้นหาข้อมูลและรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ